ปุ๋ย King Farmer ของเราทุกสูตรอินทรีย์วัตถุสูงเหมือนกันไหมครับ
ปุ๋ย King Farmer ทุกสูตรเนี่ยถ้าจะพูดกันถึงตามกฎหมายเนี่ยปุ๋ยซี King Farmer เราขึ้นทะเบียน King ขึ้นทะเบียนที่กรมวิชาการเกษตรเป็นปุ๋ยซี King Farmer เรียบร้อยแล้วการขึ้นทะเบียนนั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์ทุกสูตรทุกทุกชนิดเนี่ยนะจะต้องมีอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเราผ่านมาตรฐานทั้งหมดนะครับแต่ในเชิงปฏิบัติในเชิงผลิตเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ King Farmer แต่ละสูตรเนี่ยมันมีลูกเล่นในการใช้จุลินทรีย์ดึง ธาตุอาหารออกมาจากวัตถุดิบที่เราใช้ในการหมักแตกต่างกันนั่นนั่นก็คือมันก็เลยทำให้ปุ๋ยซี King Farmer มีหลายสูตรอย่างเช่นปุ๋ยซี King Farmer สูตรไนโตรเจนสูงสูตรฟอสฟอรัสสูง สูตร เค สูงหรือเทียบเท่า เอ็น พี เค ซึ่งตรงเนี้ยเวลาเราผลิตเนี่ยเราจะ มีการวัดคุณภาพจากตัวธาตุอาหารที่ละลายน้ำพืชพร้อมดูดไปใช้ได้ทันทีเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเมื่อเอาปุ๋ยเคมีมาเทียบเนี่ย แทบไม่แตกต่างนะอันนี้เรากล้าพิสูจน์และอินทรีย์วัตถุเนี่ยโดยเฉลี่ยเลยละกันทุกสูตรมีอินทรีย์วัตถุเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ชัดเจนซึ่งทำให้คนเอาที่เอาปุ๋ยอินทรีย์ King Farmer ไปใช้ปั๊บเนี่ยก็เลยตกใจว่าทำไมได้ผลเร็วนะล่าสุดผมไม่ใช้ที่หนองคายนะ ในสวน ยางพาราใช้เคมีมาตลอดปรากฏว่าเอาปุ๋ยไอ้ King Farmer ไปหว่านแค่แล้วก็ช่วงนั้นฝนตกด้วยนะประมาณเจ็ด หรือสิบวันเท่านั้น ไอ้ยางพาราเนี่ยที่มันไหลออกมาจากหนึ่งถ้วยนะ หลังจากใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยกลายเป็นสองถ้วยครับเพิ่มผลผลิตทันทีนะครับอันนี้เข้าใจนะฮะครับ